บทคาถา 17 ลา หรือที่บางตำราเรียกว่า คาถาไหว้ลา กลางค่ำคืนที่เงียบสงัด ยุคลธร ชายหนุ่มผู้เคยก่อกรรมไว้มากมาย กำลังนั่งพนมมืออยู่หน้าเทียนเล่มเล็กในห้องมืด ใบหน้าเต็มไปด้วยความทุกข์ระทม ตลอดหลายปีที่ผ่านมา เขาใช้ชีวิตอย่างผิดพลาด ทำร้ายทั้งคนอื่นและตนเอง จนวิญญาณเจ้ากรรมนายเวรตามหลอกหลอน ความฝันเต็มไปด้วยเงามืด และโชคชะตาก็พังทลายไม่หยุด จนกระทั่ง วันหนึ่ง เขาพบตำราโบราณเก่าแก่ที่เขียนไว้ว่า คาถา 17 ลา ผู้ใดได้ไหว้ครบถ้วน บาปกรรมย่อมเบาบาง หรือสิ้นหายไป เขาหลับตาแน่น กำหนดจิต ตั้งนะโมสามจบ จากนั้นเสียงของเขาก็เอื้อนเอ่ยอย่างหนักแน่น จนะลา โรภะลา กสิลา พุทธลา ธัมมลา สังฆลา อะมะลา ทุพิลา อุทุลา ตุทุลา ตุดุลา ตันดุลา มะทุลา ปันดุลา บุปผาลา คะละลา โลคะลาติ ทุกถ้อยคำที่เปล่งออกมา เหมือนเปลวเทียนสั่นไหว ลมแปลกประหลาดพัดผ่าน และเงาดำที่คอยตามหลอกหลอน ค่อยๆ จางหายไปทีละน้อย เมื่อสวดจนครบ 17 ลา ความอึดอัดในอกที่แบกมานานก็เหมือนถูกปลดปล่อย แสงสว่างภายในใจค่อยๆ ก่อตัวขึ้น ตั้งแต่วินาทีนั้น ชีวิตของยุคลธรเริ่มเปลี่ยนใหม่ เขาได้เรียนรู้ว่า กรรมเก่าลบไม่ได้ในทันที แต่หากมีสติ มีศรัทธา และไม่ก่อกรรมซ้ำอีกต่อไป ทางแห่งความสุขก็จะเปิดกว้าง นี่คืออำนาจแห่งคาถา 17 ลา หากเจ้ากล้าพอที่จะสวด เจ้าก็กล้าที่จะเปลี่ยนชะตาชีวิตของตนเอง